ขอยิงตัดเลี้ยงหน่อยแล้วกัน
มาจริงแล้วมาจริงมาจริงมาจริง
ตายตัวแล้วตายตัวแล้วไอตัวบินอีกตัวนึงไอตัวบินอีกตัวนึง
ออกมายังออกมายัง
มันเก็บแล้วมันเก็บแล้ว
เอาดิออกมาดิ ออกมาเฮียมึงจับตีนเลยจังวะ รถแม่งเลยเฮียตัวแรกไป ปาเกิดใหม่ โอ้พาหิวัตจัด
ตัวใหม่ชาตินี้พี่ต้องเทพ
เออมึงตัว
ถูกต้องถูกต้องเกิดมาชาตินี้พี่ต้องเทพไข่ไม่แข็ง
ฮะ
คนละเรื่องกันแล้วทั้งนั้น
อะไรวะเนี่ย
เกิดใหม่เป็นน้ำแข็ง
มันจะมีการ์ตูนเรื่องนึงที่พระเอกไข่ไม่แข็งอ่ะ
อ๋อ
อนิเมะ
อะไรวะเนี่ยไม่มีคนออกวะ
มีอยู่เรื่องนึงล่าสุดเลยใน Netflix เนี่ย
อ๋อยังวะมาเจ้ายังวะ ไม่ออกยังวะไอ้เหี้ย
ใช่ปะใช่ปะใช่ใช่ปะ ใช่เรื่องเดียวกันปะ
รถให้
ใครแข่งก็อยากรู้จริงๆเลย
ว่ามันหายหรือมันตายวะ มันหายตัว
ตายตาย
มันหายตัวไอ้เหี้ยไม่อยู่เลย
ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
หางจุกตัวไปแล้วหางจุกตัวไปแล้วจริง
ออกมาจริงออกมาดิออกมาดิเหี้ยออกมา
เออเก่งไม่ใช่เหรอไอ้สัส
เหี้ยจริงเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว ถ้ากูเป็นไอ้ตานะ วิ่งกาแล้วเดินนั่นแหละ
ไม่ไหวหรอกตอนเนี้ย โดนรถเกาะกันก็หายแล้ว
รอมันหาย
สวยนิกสวยนิกแต่มันไม่ตายวะนิก
ไหวจริงไหวจริง
ไอ้บ้องเป็นแท้งมึงเป็นแท้งไอ้บ้องเป็นแท้ง
ตายดิตายดิ ตายดิ ตายตาย
ไหวจริงไหวจริงไหวจริงแป๊บนึงกดก๊อตก่อนก่อนจะบวกอะสตันนิกแม่มึงกลับแล้วมารถมัน
ไปนะ เราโดนอยู่เราโดนอยู่
ไอ้เฟสเห็นป่ะไอ้เหี้ยหลุด
อ๋อ
เรียบร้อยโอมี
ไอ้เหี้ยเฟส
เรียบร้อยเฮ้ย11 11ลุกเข้าได้
นี่เข้ามาเข้าได้
เข้าได้11 อยู่
อ้าว 12แล้ว
ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
แต่ขนองนั้นเนี่ยตายนะ
ตายแล้วลบไปแล้วตายแล้ว ตายเฮีย ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
โดนรถออกอยู่ออกอยู่โดนรถอยู่
โดนให้
ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงอะไรเงี้ย
โอ้โห
ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงโบบ้าโบบ้าไม่ไหวจริง
ใหม่
ไอ้ดุ๊กเข้ามาเลยดุ๊กมี11 11เอามา
มันจะปวดแต่มาเฟีย
ก็ได้จริง
กดดิ นิดหน่อยต้อง
เฟียจับแม่งเลย
แล้ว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 
โอเคเอาเลยต้องลดแล้ว
ตันแล้วตันแล้ว ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
สวย ไหวจริงไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ไหวขาอ่อนจับดาบเซเซไปเซมาแล้ว ไหวไม่ไหวจริง
ดูเข้าได้ยัง ใหม่หลุดให้แล้วเนี่ย
ยังไม่ได้ออนตัวเลย
ไม่ไหวจริงลดแล้ว LM ไม่ไหวจริง
เอา quest ป่ะเอา quest ป่ะเก็บ TP ดิอ่ะ
ไปแบบลำก่อนลำก่อน
อุ้ยอุ้ยไม่มีไม่มีไม่มี
ไปแล้วไอ้ยี่นิกไปแล้ว
มันไม่มามันไปตีบอสอยู่แน่เลยเที่ยบอสเกิด
เซนเตอร์
โอ้ยสัตว์บอสสำคัญกว่าเพื่อน
วางหินเนี่ย
เฮ้ยหามันไปจับมันจับจับจับ
สโลให้
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
เฟียให้
ไปไหนสัตว์ไปไหนสัตว์รถด่วนๆรถ
ไม่ไป ไป
อ๋ออ๋ออ๋อหลุด
ด่วนๆสวยหายเลย
อ๋อ
หลุด
ไอ้เหี้ยตองไอ้
โดนเฟีย
อยู่อยู่
ตอง ไอ้นิกไอ้นิกไอ้นิกจะล่วงไปอยู่นี่ก่อนไอ้นิกจะล่วง
อ่า อยู่ไหนอะ
นิกรอดนิกรอดไม่เป็นไร
ได้โลให้โลให้นิก
หายแล้วกู
ไหว
ค่ะ
เกียร์ให้บิง
ไม่ไหวหรอกไม่ไหวไม่ไหวจริงเฮ้ยมันไปแล้ว
เลย เฮ้ย ไปอีกแล้ว
ปล่อยแม่งดักตัวที่เหลือดักตัวที่เหลือดักตัวที่เหลือ
มาบน
ไม่ดักไม่ดักไม่ดักแค้นส่วนตัวนี่แค้นส่วนตัวโบบาลูเบอร์
ลดแล้ว
มาถึงตัว
อุ้ยไปแล้วพอดีเลย
เปลี่ยนชื่อว่ะบไปเลิฟเวอร์
ชื่ออย่างยาว
เฮียไอ้สัตว์
อุ้ยเหี้ยนะท้องเลย
กูหลบเฟียนะหลบเฟียนะ เป็นไงเป็นไงงงงงหลบเฟียเอางงเป็นไง
ไอ้เหี้ยสักพักหนึ่งบอสโดดเด้ง
เอาไอ้เหี้ยเฮ้ยเฟียที่สอง
ไอเชอริน
อ่ะงงงงไปก่อนงงไปก่อนแล้วกันพอดีว่าพี่เก่งนิดนึง
ลุกมาข้างหลังขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้อม รถไปแล้วต้อม เฮ้ย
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 เฮ้ยนี่เฮ้ย
โลกให้นี้
กูก็ไม่อยากจะตีตรงนั้นไอ้เหี้ยกล้าหรอก
เอ้ยกูตายจริงแน่กูโดนตัดตายจริงนะเนี่ย
นี่ไหน
เออ
อยู่
ไปละ
ตายเกินใหม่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 ได้
นี่สองตัวอยู่นี่ สองตัวอยู่นี่สองตัวอยู่นี่
กูไปเอง
มามามาพร้อมหลับพร้อมหลับพร้อมตื่น
คือใครมั่งอ่ะชื่อมันไหน
ไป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 
มีโฟมีมารุโกะมีวิเควส
เออเอาโฟกันเลยโฟง่ายสุด
เอาก่อนเลยง่ายสุดจริง
เอาก่อนเลยแล้วกัน
ง่ายสุดจริง
ขอถอยนิดนึง
อ้าว
ลดยังลดยัง
เหี้ย
ลดไปแล้วมันเปียพอดีเลย ตามได้ขอสามที่พีโฟอ่ะ หนึ่ง
อ่ะ
สองสองพออ่ะลดแล้วอ่ะเอา
อ่ะ
อ่ะตายเลยแล้วกัน
ตายเลยละกัน
อันนี้ต้องห้าอันนี้ต้องห้าลองก่อน
เอาห้าเอาห้าเอาห้าเราตันให้
อันนี้ต้องห้า
หนึ่งให้ก่อนหนึ่งให้ก่อนระหว่างทางเดินไม่ออกเดินไม่ออกเลยจริง
เออตายแล้วลด
สวยจริงสวยจริง
เปี้ยง เหมือนจริงตาย
สวย ไม่ไหวกับพี่กับน้อง
ระวังโอเคนะโบบาเลเวอร์ ถ้ามันวิ่งไปเลยว่ะโบบาเลเวอร์
ไม่อะไรเต็มเลยเฮ้ย
แม่มา
มันเริ่มมา
เห็นปะเห็นปะ
แล้วยัง
บัสลดแล้วลดแล้ว
เยี่ยมเลย อัพทุกูนะอัพทุกูนะ อัพอ่ะ
โดนเบียร์
หลับอยู่อัพทุกูหลับอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงโดนเปียก ตายแล้ว
ตาย
ตาย
เลยก็แล้วกัน
ขาดวิว่ะขาดวิว่ะไอ้เหี้ย ไม่มีวิวางไปเลย เอ๊ะ
เฮ้ยฝั่งเราน้อยกว่าเหรอเนี่ยวีเราไปไหนอะลาโออะ
ลาโอนไม่เอา
เอาเถอะเถอะลดแล้ว หายไปเลยใครยิงมันอ่ะ
บูบ้าบูบ้าโดนเฟียบูบ้าโดนเฟียตันแล้ว
ตาย ไม่ไหวไม่ไหวแล้วแง่ไม่ไหวแล้วมันหนีแล้วไอ้เควสไอ้เควสไอ้บอส
เทียบพี่เทียบพี่เทียบพี่
ไม่มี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 
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
ลดแล้ว หน่วยต้อมยิง
สวย ไม่มีจริงไม่มีจริง
ไหวไม่ไหว
มาแล้วน้องพี่มาแล้วน้อง
โอ้ยคนขาดไว้เฮีย
ไม่มีจริงไม่มีจริง
โอลินน้อยกว่าเออโอลิน
ไอ้แล้วเหรอ
ทำไมคนเราน้อยกว่า
น้อยกว่าเฮีย ยิงสู้ไม่ไหวเลย
ขอแหวนวงนึงดิขอแหวนวงนึงดิ
ไม่ไหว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 
สู้ไม่ไหวเลยสู้ไม่ไหวเลยออกบ้านไม่ได้เลยออก
สู้ไม่ได้เลยอะอยากได้แหวน
ช่วยด่วนเลยช่วยด่วนเลยช่วยด่วนจริงช่วยด่วน
บ้านไม่ได้เลย
ไม่เชื่อหรอก
จริง
แต่สัตว์เมื่อวานกูเข้าไปเดินเล่นๆในคณะเลย
จริง <laughs> กูสู้ไม่ได้เนี่ยออกบ้านไม่ได้เลย
ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
เออมี12คนเองอ่ะเขา14 คนเลย
มึงปิดดอกแหวนฝั่งกูไปก็ได้นะเดี๋ยวกูได้ครบแล้วมันจะไม่ไหวอ่ะ ไม่ต้องให้มันดรอปแล้วฝั่งกูอ่ะ
เฟซอยู่ข้างหลังเนี่ย
ใครนะใครยุ่งหลัง
เฟส
ไอ้เฟซเนี่ยขี่งูโง่อยู่ข้างหลัง
เก็บมันออก
ไม่เป็นไรปล่อยมันไปปล่อยมันไปปล่อยมันไปสวย
ไอ้พ่อมาเลยรถแล้ว เปี้ยง
ลาช็อต
เฮียคาต้าเฮียอะไรปาดทีเดียวร่วงเลย
ไม่ไหว
ลาช็อตลาช็อตเมโลดี้เฟียจริงเฟียจริง
เมลลี่เฟีย
เดี๋ยวรถให้อาเธอร์เนี่ย
โอ้ย
ไม่ไหวไม่ไหวบู๊ฟ้าออกมาเฟียเต็มเลย
กูตายแน่นอนเลยกูตายแน่นอนเลยกูตายกูตายอุ้ยอุ้ย
บอสมึงเป็นแท้ง
what the fuck what the fuck
มันเป็นแท้งมันเป็นแท้งแท้ง
บอสมึงเป็นแท้งบอสมึงเป็นแท้ง
what the fuck what the fuck ครับ
ไอ้เชี่ยนี้ตายแทน
ขอโทษขอโทษค่ะ
ใครตายวะ
นิก
ไอ้นี่
ได้บิ๊กทำคลิปดีเลยดิ
เอียบอส
ตายเพราะเมื่อกี้อ่านกูอยู่คนเดียวไงประเด็นอ่ะ
เนี่ย
ทำนี้ก็แต่งอาจารย์ดีดิ
อะไร
เดี๋ยวนะ
ลบหมดแล้วนะอาทงอาเธอร์
โอเคโอเคอาเตอร์อาเตอร์
วิจะตายวิจะตายโลแตกวิ่งหนีไปแล้วหนีไปดิ
ตันตันตันจริงตันจริงโอ้โหแม่งตันโคตรไวเลยครึ่งซี
โอ้โหโดนเฟีย
โอ้แล้วเปีย
พีไอ้สัส
พระแม่งสลับเปียได้เลยพระมันนะ
เออมันเริ่มแล้วเดี๋ยวเฟียกลับไปเอง
แอบป่ะ
เนี่ย
รถได้อาเธอร์
สู้ไม่ไหวเลยอยาก
เปี้ยง ไม่ไหวไม่ไหวอย่าออกบ้านไม่ได้เลย
มันแบบ
โมช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ยับเลย
โบบ้าเฟียแล้ว
ตายดิตาย
สวย
ไม่ไหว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 
สวย ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
ดอลลี่
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ดอลลี่ซิ
มาลูกบัวมาลูกบัว
จริงเชียร์
ปมา
ป่ะมาลูกบัว
ดอลลี่เซฟมาบอกนี้หิวเหรออะไรวะมึงก็นั่งหิวหน่อย
โอ้โหเม็ดเดียวธนูไม่ยิงเจ็บเลยกัดออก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 
ใช่มันไม่ถึง
กระดับกระดับกระดับ
ไปเลยดิขวดเลยขวดเลย
ไอ้จัดไอ้จัดไอ้จัดไอ้
ไอ้จันอยู่ไหนวะ
จัดเดินกลางลุม
ไอ้ จันแทงกายอยู่ไอ้จันแทงกายอยู่เพื่อน
เดี๋ยวเราได้เวลาปั๊มฮิว
ลดแล้ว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 
สวยสวยเด็กเก็บเองเฮ้ยโดนเฟียวอ่ะ
เธออาเธอร์หลังเธอหลังเธอหลัง
ไม่ไหวเดี๋ยวไปช่วยอย่าไปช่วย
กูตายกูอิวหน่อยอิวหน่อยกูจะตาย
เอาพระเอ้ยเอาพระเอากูมันเข้าไปแล้ว
ลดแล้ว
โอเค
เปี้ยง
เฟียหน้าเฟียหน้า
ตาย
สวยไม่ไหวไหวสู้ไม่ไหวเลย
สวยครับพี่มาลี แตกหนึ่ง
วันเดินเข้ามา
double two double ดี
กูว่าตกอาเธอร์ดีกว่าพระแม่งตายเยอะกูลดให้ แม่งแหลมไปแล้วมึงแหลมไปแล้วมึงแหลมไปแล้ว
พระไม่ตายพระไม่ตายจริง แหลมไปแล้วอันนี้
มึงแหลมไปแล้ว อันนี้ส่วนตัวแล้ว
ใครวะอันนี้ส่วนตัวแล้วจริง
รถกรอบแล้วรถกรอบไปแล้ว
ส่วนตัวแล้วจริงสู้ไม่ไหวเลยสู้ไม่ไหวเลยเจมไม่มาช่วยเลยไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
ไม่ไหวไม่ไหว
เอ้ย จะได้นั่นไหนมา stream ให้กูดูดิตัด
เหี้ยตู้ไม่ได้เลยออกบ้านไม่ได้เลย
ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
มันตึงมากอะ stream ไม่ได้เลยตอนเนี้ย
เออ
โอ้
ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
อาเธอร์ลบไปแล้วนะ
ไอ้เหี้ยแทงตายแล้วแทงจะตายแล้วทุกไอ้เหี้ย
แทงถึงก็ตายก็ตายหมดเลย
โห น้องบอมเนี่ยน้องบอมอยู่ไหน
ไหวจริงไหวจริง
บอมไม่ได้
อยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรไม่เลย
ไม่เด้งไม่เด้ง
มันหงายเลย
ไอ้บอสหงายไอ้บอสหงายบอสหงาย
หายไปเลย
อาเธอร์ อาเธอร์อาเธอร์อาเธอร์ไอ้เหี้ยไม่ถึงว่ะ
ไอ้นี่ไกลเหรอ
กูตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้ว
ตายจริงแต่นี้ตายจริงอันนี้ตายจริง
กูตายแล้วกูตายแล้ว
อันนี้ตายจริง
กูตายแล้ว
ตายจริงทุกอันตายจริงทุกอันตายจริงทุกอัน
ยังไม่ไหวว่า
โอ้ยตัดที่บ้านใครเนี่ย
ออกบ้าน บ้านกู
ให้มัน
นี่อยู่บ้านกูนะเนี่ย
ให้มันออกมั้งดิเพื่อนโถ่เอ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนคุย
กูออกบ้านไม่ได้เลยกูออกบ้านไม่ได้เลย
ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง คนดูน้อยกว่าจริง
แกล้งถอยดิแกล้งถอยดิแกล้งถอยดิแกล้งถอยตัด
ไม่ไหวไม่ไหว
เอาแอดหน่อยเอาแอดหน่อยไม่ไหวจริงรถแอดเลย สวยอีกทีเดียวอุ้ยตีไม่โดน
กูตายอันนี้กูตายจริงอันนี้กูตายจริง
ยัง
รอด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 
ยัง
ยัง แม่งตอนปีกขึ้นมาวะ
ยับเลยว่ะ
ยับเลยว่าเฮียไม่ไหวจริง ไม่ไหวจริง
เฮ้ยสิ่งกันออกดาบหรือเปล่า
เองรถแล้ว
เออ
ไอ้สิงต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้วาไอ้วา
ยิงอยู่ยิงอยู่
บีจีตัด
ไม่ไหวไม่ไหวต้องเอารถอีก
ปวนพระมันอยู่ปวนพระมันอยู่จริง
เคลียร์พาแล้ว โอ้ออกบ้านไม่ได้เลยอะเล่นโคตรยากเลยโง่
แม่งดันไม่ไหวเลยอ่ะเฮีย
มาลูกโป่งมาลูกโป่งมาลูกโป่งนะ เลยแล้ว
ไม่ไหวจริงเดี๋ยวกูถอดเสื้อก่อนสักตัวก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวสั่งก้าวกูเปลี่ยนการใหม่เอาเลย
มันถึกไปกาดเนี้ย
โอ้ยโดนเปียโดนเปีย
เออโดนเฟีย
ผมไม่มีใครตายเลยไม่ไหวจริง
กูตายแล้วกูตายแล้ว
ไอ้ดงตายไอ้ดงตายไอ้ดงตาย
เอ้ย
ไอ้คิมหายตัวหนีแล้ว
มันหายตัวไวที่หาย
โหตัด โอ้ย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 
ไอ้นี้ก็ตัววามาเล่นเหรอ
ว่าไปเที่ยว รถแล้ว รถไปแล้ว
ต้อมโดนเฟียต้อมโดนเฟีย
รถไปแล้ว
สวยตายตายครับพี่ชาย
ไอ้กูขอได้ไหม LM โอ้โหไม่ไหวว่ะ
บีจี
เดี๋ยวรถให้บีจีอะ
เข้ามาเสียบใครอ่ะ
รถแล้วบีจีอะเพื่อน
สวยครับพี่ชาย
อีกมันพี่ไทย
สวยครับพี่คือที่หนึ่งของย่านนี้
ให้มีแล้ว
เฮ้ยวิอะ
ที่หนึ่งต้องบี้
ให้
รถแล้ว
ตายโบบาโดนรถโบบ้าโดนรถเสียบอยู่
ตายแล้วจะตายแล้ว
เอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรไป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 
เฮ้ยเวลาเหลือ4 นาทีแล้วว่ะ
รถสองอ่ะ
ไม่เจอกันวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจริงไม่เป็นไรจริงไม่ไหวจริง
เราออกบ้านไม่ได้เลยอ่ะ
ขอเต้นเป็นหนึ่ง step ก่อนขอเต้นเป็นหนึ่ง step ก่อน
หมอว่า
อ่ะ
รถแล้ว อุ้ยตาย เปี้ยง
ทำอะไร
โอ้ออกบ้านไม่ได้เลยว่ะไอ้เหี้ย
ทำเหี้ย
แย่ว่ะ
กล่องแน่
เปี้ยง รถให้
ไอ้เควิ่งไปเอาหิน
ไปเอาหินแล้วไปเอาหินแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเอาหินเลย พาไปเอาหินเลยครับ
ไปเล่นหินได้แล้วไปเล่นหินได้แล้วจะจริง
เฮ้ยมาแล้วโก้ เกี่ยวไปแล้วมาแล้วโก้เพื่อน
เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้เพ่
โอ้โห
เอ้ยเหี้ย
กูตกขบวนไม่เป็นไรรอดอยู่กูทิ้งใครไว้ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะกลับปะเอ้ยเรามากูไปแล้ว
ไอ้นี่
ไปเลยไปเลยนิก
ลูบี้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 สวย
ไอ้เค เออเอามันดิเอามันดิ
สวยสวยไม่มีวอลเลยครับไม่มีวอลเลยจริง
ไม่บอกเลยจริง
ตัด
ไม่ทันไม่ทัน
เอาให้ตาย
หินหินหินรับหินด้วย
กูโดนเกี่ยวแล้วสินะ
ใครดูรถเพื่อ
ไปไปเลยกูวิ่งเข้าบ้านแล้ว
ไม่ไหวสมาหรอกไม่ไหวสมาจริง
เฮ้ยบอสมาแล้วโก้เห็นไหมมีทีพีกูมีทีพี
เอาตัวไหนอะเอาโอเคโอเคตัดแล้ว
รถแล้วรถแล้ว
วิ่ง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 
สวย อีกตัวอีกตัวอีกตัว
อยู่กับบีไม่รู้กี่ตัว
อีกตัว
เดี๋ยวเองลดแล้วบอกว่า
เฮ้ยน้อง
อ่ะอุ้ยไม่โดน
เฮ้ยน้องเต้าหู้ น้องเต้าหู้โดนเฟีย
ตาย อีกตัวป่ะอีกตัวป่ะ
เอาดิโอ้โหยังติดเต็มเลยบอสกลับนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหวไหวไหวฆ่ามันก่อนฆ่าพระมันก่อนฆ่าพระมันก่อนมันจะได้ไม่มีพระไหวไหว
ไหวก็ไหว ไหวเหรอวะ เอา
ไหวไหว
มันจะได้ไม่มีพระ
ไหวก็ไหว ไหวก็ไหวไอ้เหี้ย
บูบ้าบูบ้าบูบ้า
ไม่ได้กินไม่โดนกินโดนแล้ว ลดแล้วโมบ้า
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะโอเค
ไอ้เหี้ยมาอยู่กูนี่
โอเค
ไหวหมดไหวหมด
มารุโกะกำลังไปบ้านเราเนี่ยเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วอยู่ข้างหลังข้างหลัง
ช่วยกู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจริงไม่เป็นไรจริงกลับบ้านดีกว่ากลับบ้านดีกว่าจริง
เหลือ2 นาที
เฮ้ยเอาเอ็ม
เฮ้ยใครจะวางอ่ะเฮ้ยใครจะวางเฮ้ย อ่ะ
เฮ้ย
นั่นใครอ่ะ
โทฟูจะมาเหรอ
นั่นใครอ่ะดูปะ
แก้มดิแก้มแก้มแก้ม
เข้าบ้านไปเข้าบ้านไปเข้าบ้านไปจริง
ไปไป ไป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 
คุณมาเล่นหน้าบ้านทุกคนมาเล่นหน้าบ้านจริง
เล่นหน้าบ้านเล่นหน้าบ้านเออ
อันนี้กูลดให้แก้มนี่ลดแล้ว ต้อมจัดการ
ไปไปไป
ลดต่อไปแล้ว
มาเก็บมาลูโก้ให้หน่อยมาเก็บมาลูโก้ให้หน่อย
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
ลงไปลงไป
โอเคโอเคโอเคเราหลับอยู่นะ
ไอ้หนึ่ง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 กูหนึ่งหนึ่งกูหนึ่งหนึ่ง จัดอยากกูหนึ่งหนึ่งเองจัดโอ้โหไอ้เหี้ย
เอาตัวไหนเอาบูบ้าดีกว่าเอาบูบ้าดีกว่า
เฮ้ยมากลับบ้านให้ได้กลับบ้านให้ได้1 นาทีครึ่งแล้ว
เอฟอยู่ไหน
แป๊บหนึ่งหนึ่งหนึ่งอยู่
อุ้ยมันเยอะจัดเลยว่ะมันเยอะจัดเลยว่ะเพื่อนเล่นไม่ได้นะ
เออเออเออ
อะไร
ด่วนด่วนด่วนโบบ้านะโบบ้านะหลับให้หลับให้หลับให้โบบ้าโบบ้า
มาแล้วมาแล้วกลับไปเกิดมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพื่อน มารุโกะเห็นปะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
บอส
เฮ้ยเห็นจริงเห็นจริงโดนเฟียแป๊บนึง
ไหน
ทำก็มา 50 ที
เดี๋ยวหายสับสนแล้วเดี๋ยวสวย
เอาแล้วลดแล้ว
คาถาแม่งยกขึ้นไปแล้วตายเลย
มารุโกะ เอาไปไหนวะ
สวยตายหมดไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงโบบ้าต่อโบบ้าต่อเอาพาให้หมด
ลดแล้ว ลดแล้ว
โอเค รถเราซื้อด้วยนะ โอเคจริงไหวจริงไหวจริง
เฮ้ยกัดเราออกกัดเราออก
เดี๋ยวว่าจะโอ้โห
วางแล้วนะหินกูขาด
สวยสวยวางวางวางเพราะอากาศ
กัดออกกัดออก
แดงออกด้วย ออกกลับไปแล้ว
นี่ต้องก็
เหี้ย
ไอ้ไหนไหนหมูหมูรถกรอบแล้วหมู
อ๋อการเหลือตัวนึง
ตัวนึงยังเหลือตัวนึงกาดเรายังเหลือตัวนึง
การเหลือสองตัวการเหลือสองตัว
ตัว
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไอ้ชุดแดงไว้
เลี้ยงไม่ได้เหี้ย
อันแน่
เอฟนิ่ง
มันตายหมดแล้ว
โทฟูไปฝั่งนู้นบอมไปนู่นนะ
โอเค
เออ ตามมันไปเลย
ตามไปกูตาม
กันไว้นั่นแหละอย่างน้อยก็ได้หินนึง
ไม่ไหวสู้ไม่ไหวแล้วเมื่อกี้เนี้ย
ว่ามันกบ
ไม่ไหวจริง 12 13อ่ะไม่สมดุลเลย
อืมสู้ไม่ได้
ตัดยังไงกันไม่รู้ไอ้เหี้ย
วะ มึงไม่มีตันแล้วจ้า
เฮ้ยมันมาแจ็คสเปโร่
นั่นนะนั่นนะ
เปียแล้ว
กดบุ๊กแย่วะไอ้
อันเน่อันเน่ แนวสามก็โดนกูนะมึงอ่ะ
เฟีย
เสีย
สวย
มาเดี๋ยวเราต่อนะเอ๊ะขาดเอง
บอมเฟีย
ว่าไปว่าไป
ขาดละอ่ะ
จัดไปนิก
อ่ะเฟีย
แต่ตั้งให้มาโกะไอ้เหี้ยมันเปียกูก่อน
เอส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 อยู่นี่เอสอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มาโก ไม่เป็นไร
เปียกู
skill พื้น skill พื้นเอส
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยมันมีไม่เอาไม่ทันแล้ว สุดจัด
ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงกับเพี้ย